สวัสดีทุกท่านด้วย เฮ้ยผมพูดอะไร โอเค วันนี้เราอยู่เกม Roblox Map Fish ซึ่งผมได้ไปแอบฟาร์มนอกรอบมา ซึ่งแล้วคือผมได้อันนี้มาด้วย ผมเข้ามาในเกมแล้วตกครั้งแรกผมได้อันนี้เลย อันนี้อยู่ในรหัสรองผม แล้วก็ได้แซลมอนมาด้วย ตัวนี้ขายได้ราคาดีมาก แล้วก็อันทั้งหมดที่ผมฟาร์ม ผมฟาร์มที่โรงเรียนนะ เพราะว่าตอนนั้นครูให้ free time แมคเคเรลผมนี่สามจุดห้า นี่ปลาดาบร้อยเก้าสิบกิโลเลย ซึ่งมันขายได้ราคาดี โอเค ติ๊กออกก่อน อันนี้ก็คือ sea bass sea bass นี่ผมจะไม่ขาย sea bass ก็คือปลากระพงนั่นแหละ ดูดีกว่าว่าตัวนี้จะได้กี่บาท ไม่ใช่บาทสิ หกร้อยเลย แล้วปลาแซลมอนเนี่ย ร้อยยี่สิบดีอยู่ ร้อยสามสิบ ต่อไปปลาหมึก เจ็ดสิบ ข้าว อันตัวนี้ สามสิบสาม ตัวนี้หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบ โอเค เอาปลาแมคเคเรลกับตัวนี้มาก่อน คือที่ผมเก็บปลาแมคเคเรลเอาไว้ เพราะว่าผมชอบกินปลาแมคเคเรล แต่ผมลืมเก็บแซลมอนเอาไว้ด้วย โอ้โห ราคาเบ็ดก็คือผมต้องการ ไม่ใช่เบ็ดอันนี้ เบ็ดอันนี้ราคาเจ็ดพัน แต่ก่อนมันเจ็ดพันห้านะ โอเค ซึ่งเราจะต้องฟาร์มกันต่ออีกเยอะเลย แต่ผมจะลอง อ่า ผมจะลองเอาอันเบ็ด ไม่ใช่เบ็ด อ๋อถูกละ จะเอาเบ็ดนี้ไป enchant ดู เฮ้ย อาราไพมา อาราไพมา โอเค จังหวะนี้วิ่งแล้วรีบไป นั่นไง ความอุดมสมบูรณ์ของอาราไพมา อ่า แล้วรหัสหลักผมนี่สามารถไปชั้นสามได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่อยากไปชั้นสาม เพราะว่าผมต้องไปไล่เก็บอันปลา secret ชั้นแรกกับชั้นสอง เดี๋ยวผมจะทำคลิปเก็บปลา secret ด้วยนะครับ แต่จะทำแบบสาม อี พี ก็คือ อี พี ละหนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม โอเคนี่ไงอาราไพรมา อือ แต่ถ้ามันเป็น alligator กากนี่ดีกว่าเนี่ยมันมันก็คือปลา alligator ชื่อของ alligator กากมันมาจากภาษา โบราณที่มันจะแปลว่า จระเข้หน้าหอก มันมันแปลแบบนั้นจริงๆ โอเค เร่งวงจรจักรวาลเยอะ ซึ่งเบ็ด ถ้าผมทำคลิป ผมคิดว่า คลิปอันต่อไปของ รหัสหลักผมจะเป็นเบ็ด เทมเพสนะ เพราะว่าเบ็ดเทมเพสมันโกงมากๆ ค่า stat ก็ดี ส่วนอันบวก progress speed มันก็ไม่ได้แย่อะไรมาก แล้วนั่นใช่อาราไพมาหรือเปล่า ไม่ใช่แต่เป็น alligator กาก แล้วลืมปิดเสียงด้วย อ่าไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ มีคนใช้โทเทมเร่งเวลาจักรวาล และสงสัยอย่างเดียวก็คือเขาจะเจออันตัววาฬอันนั้นไหม ก็คือมันอัปเดตปลาวาฬมาใหม่ จำผมจำชื่อปลาวาฬมันไม่ได้ มันจะมีสีน้ำปลาวาฬสีน้ำเงิน แล้วก็ ปลาวาฬเผือกที่เป็นตำนานเอ่อวาฬสเปิร์มยักษ์ แต่ในเกมมันดันเป็นวาฬสีน้ำเงินน่ะ มันไม่ใช่วาฬสเปิร์มอะ แล้วโมเดลโมเดลค่อนข้างที่จะคล้ายกับใน Maneater เลยที่เป็น Apex เอ่อ Apex อ๋อ Apex Sperm Whale เร่งเวลาจักรวาลเยอะ โอเค ผมไม่รู้นะว่าผมจะได้มากี่บาท แล้ว ตรงนั้นมันอ๋อเสาสัญญาณ แล้วก็ไม่มีใครฟาร์มที่อ่าวโรสลีฟเลยอะ คือเป็นจุดฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบ ตำนานมากๆอะ เพราะว่าแบบ ตอนเกมฟิชมันเปิดตัวแรกๆจุดเนี้ยเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วอะ นั่นไงเวลจริงด้วยเขาต้องการหา แล้วคือแบบอันปลาวาฬอะ วาฬสีน้ำเงินอะน้ำน้ำหนักแสนสามหมื่นอะ น้ำหนักมันเยอะมากๆเป็นสิ่งมีชีวิตที่น้ำหนักเยอะที่สุดในเกมนะ ถ้าอ้างอิงจากความเป็นจริงมันก็ มันมันไม่น่าถึงร้อยตันนะนะ คือร้อยตันนี่มันเยอะมากอะ ความเป็นจริงนี่ ในชีวิตจริงประมาณสิบ สิบกว่าตันหรือสิบยี่สิบตันนี่แหละอัน วานนะแต่ในเกมเล่นเอาร้อยตันเลยอะ ร้อยสามสิบตัน ส่วนเมกาโลดอนห้าสิบตัน ถ้ามันมีก็อดซิลล่าผมไม่รู้ว่ามันจะน้ำหนักขนาดไหน ไม่แน่ใจนะว่ามันจะน้ำหนักตามในเนื้อเรื่องหรือเปล่าที่มันน้ำหนักเอ่อห้าหมื่นตัน ห้าหมื่นตันนี่ก็คือ Final War นะ โอเคตกต่อ น้ำหนักแต่ละตัวในเกมฟิตมันไม่ค่อยเข้ากับตัวมันเลย แล้วอันมุมขวาซ้ายมือผมมันคืออะไร มันใช่อัปเดตใหม่หรือเปล่า หรือว่าอะไร อุ๊ย ได้ปลาติดสถานะฟินิกซ์ด้วย แล้วมันคือตัวอะไร อาราไพมานี่ก็ไม่ดรอปสักทีเลย ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมจะลองตามมันไปดู เอ๊ะเดี๋ยว มันใช่ถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเดินทางไปทางข้างหน้าตรงนั้น ผมต้องไปเอาเรือก่อนแป๊บนึง เอ่อ ผมไม่รู้ว่าจดหมายนั้นคือจดหมายอะไร แล้วนี้ก็คือที่ที่เอาไว้เข้าไปชั้นล่าง เงิน ไม่นะ เงินสามร้อย เงินสามร้อยหายไปกับตา โอ้ เรียบร้อย ไม่รู้ว่าคนมันเอาเงินไปได้ยังไง โอเค ไม่เป็นไร เสียไปแค่สามร้อยไม่เป็นไรหรอก ได้กลับมาเท่าไหร่เนี่ย ไม่บอกด้วยว่าได้กลับมาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะลองใช้ฝีมือผมในการหาตกปลาออบซิเดียน เดี๋ยวผมหาตกปลากระเบนแถวนี้ดีกว่า ไม่ไม่มีใครรวยออโรราเลย ไม่ไม่มีใครรวยออโรรามา เอ่อ มาเปิดออโรราแถวนี้บ้าง ไม่ใช่เปิดออโรราแถวนี้ เออ เขาก็แบบ เร่งเวลาจักรวาลแล้วก็ใช้อันฝนตก แต่จริงๆมันจะมีอยู่วิธีหนึ่งที่เร็วขึ้นนะ ก็คือใช้ โทเทมหมอกกับโทเทมฝนตกสลับกันไป อันนั้นดีสุด มันเร็วมากแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันใช้เงินเยอะ มันใช้เงินเยอะมากๆ โทเทมหมอกมันค่อนข้างที่จะแพง แต่โบบี้ ไม่ใช่โบบี้บิ๊กสิ ไม่ แล้วก็ไม่ใช่โบบี้บิ๊กด้วย มันโบบี้ดิก ก็คือมัน เอ่อ มันจะมีโอกาสเจอ เอ่อ หนึ่งใน ไม่ ไม่ใช่หนึ่ง มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอตอนฝนตก ซึ่งมันเยอะมากๆ มัน มันคล้ายๆกับเมกาโลดอนที่โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอทุกเช้านั่นแหละ ตกปลาต่อ แล้วคือผม ตั้งแต่เปิดคลิปมาผมยังไม่ตัดคลิปเลยนะ ผมคิดว่าอันเรื่องอันแผนที่อันที่มวลมวลนั้นไว้ก่อนดีกว่า เราจะมาตกปลาก่อน โอ้ยแหลก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แถบจะกระเด็นไปไหน ผมไม่เข้าใจนะว่าแถบ แถบในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะแบบชอบกระเด็นนะ ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอัน อันค่า resilience มันปรับหรือเปล่า แต่ไม่น่าเกี่ยว และผมคิดว่าผมจะไม่ซื้อเบ็ดอาร์กติกแล้วเพราะว่าเบ็ดอาร์กติกโดน nerf มันโดน nerf ให้ control เหลือแค่ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดหก โชคเท่าเดิม lure speed ลดลงเหลือเป็น ยี่สิบแปด มั้งจำไม่ได้ แล้วก็ต่อไปรับน้ำหนัก อัน อันนี้แย่สุดละ รับน้ำหนักได้ เจ็ดพันห้าร้อย มัน มันก็ไม่ได้แย่สุดหรอก อย่างน้อยมันก็ยังพอตกปลาอะไรได้นิดหน่อย คือ เจ็ดพันห้าร้อย ในสมัยก่อนตกได้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ resilience เหลือ resilience ไม่แน่ใจว่าเท่าเดิมหรือเปล่า น่าจะเท่าเดิมนะ โอเค ตกต่อ โชคดีที่ผมได้ Rod of the Depth ก่อนที่มันโดน nerf ไม่งั้นผมก็น่าจะต้องใช้ King Rod เหมือนเดิม โอเค ผมยังไม่ได้ตัดคลิป แล้วผมจะตกปลาไปเรื่อยๆแล้ว อ่า ค่อยมารวมยอดทีหลังดีกว่า ตอนนี้ก็มีแต่คนใช้โทเทมเร่งเวลา หวังว่าจะมีผู้รวยออร่าเปิดออโรรา ถ้าเปิดจริงนี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะ โอเค ไม่เปิดอะ ไม่มีผู้รวยออโรราเลย คือผมเจอผู้รวยออโรรา ไม่ ไม่ใช่ผู้รวยหรอก คือ เขาเป็นคนหลายคนที่มีไอเทมออโรราแล้วเขาก็เปิดออโรรา ก็คือตอนนั้นอะมันอัปเดตมานานแล้วอะ คือผมจำได้ว่าเขาเปิดออโรราประมาณสิบครั้งอะ จนมีคนเบื่อทนไม่ไหวต้องเร่งเวลาข้ามออโรรา คือผมก็งงนะว่าเขาจะข้ามเวลาออโรราไปทำไม ออร่าคือในตอนนั้นมันดีมากๆ คือเขาเปิดไปประมาณสิบกว่าครั้ง มันก็คืออัปเดตเก่าแล้วนะ ก็คืออันการเดินทางไปภาคนี้ มันคือการเดินทางไปทางเหนือแหละ แต่ผมชอบเรียก ไม่ไม่ใช่ผมหรอกเพื่อนผมชอบเรียกการเดินทางไปภาคเหนือ เพราะเพื่อนผมอยู่ภาคเหนือ โอเค ตกปลาต่อ จะได้ปลาอะไร อือ น่าจะปลาแอนเจิลหรือเปล่า น่าจะใช่ ซึ่งราคามันแย่มากๆ เออ ใช่จริงด้วย ผมว่าผมจะรวมยอดปลาทั้งหมดนี้เอาไปขายเลยดีกว่า ผมขอปรับปุ่มก่อน อันนี้มันใหญ่หรือเล็ก โอเค ใหญ่ ได้มาประมาณแปดร้อยกว่าหรือเปล่า ก็ดีอยู่ คลิปนี้ผมจะต้องเอาเบ็ดเจ็ดพันให้ได้แล้ว ผมคิดว่าผมจะไปตกตรงทะเลดีกว่า เพราะว่ามันมีโอกาสได้บลูฟินกับอันปลาดาบค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งมันทำให้ผมน่าจะสามารถทำได้ โอเค ผมคิดว่ามันหมึกมันไม่น่าจะมากินเหยื่อหรอกนะ หมึกที่เป็นปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจมันใช้หนวดเป็นอาวุธ แล้วก็ไม่ใช่ขาเคนด้วย เหลือเงินอีกประมาณสามพัน แล้วตกในเรือได้ช่วย เอ๊ะ หรือว่าผมจะให้คนนั้นพาผมไปเกาะโบราณ แต่ไม่อะเบ็ดผมมันยังไม่พร้อม โอเค ผมจะตกแถวๆตรงนี้แหละ เนี่ย โอเค ดิ้นแบบนี้น่าจะ amberjack หรือเปล่า ใช่ amberjack ไหม ไม่ nurse shark แล้วผมไม่รู้นะว่าทำไมผมถึงสามารถตก nurse shark แถวแถว เอ่อ แถวแถวอันตรงเกาะโบราณได้ ผมก็งงมากๆว่ามันตกได้ยังไง โอเค ตกต่อ ไม่มีคนใช้ออโรราเลย อุ้ย ปลาดาบ มาสิ ขนาดแบบนี้น่าจะสักเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยนี่แหละ หรือว่าติดบิ๊กเนี่ย ไม่หกร้อย ได้มาแค่หกร้อย เอ๊ะ ไม่ ไม่แค่นี่นะ มันเยอะอยู่นะ โอเค ต่อไป ปลาดาบนี่เป็นปลาที่หาง่ายมาก แต่ราคาดีมากด้วย เป็นแรที่ขายได้เยอะ น่าจะที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่า แล้วนั่นข้างใต้มันคือ ผมไม่รู้นะคือปลาอะไรอะ ฮะ เมื่อเมื่อกี้มันแซลมอนเหรอ มันคือปลาแซลมอน เฮ้ย ชิน ปลาแซลมอนชิโนกซะด้วย ในชีวิตจริงขายได้เยอะนะ หรือว่าผมจะไปฟาร์มที่ชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้ง ไม่ ผมยังไม่ไปดีกว่า หลังจากที่ผมได้เบ็ดเจ็ดพันมาแล้ว คลิปหน้าจะเป็นคลิป เอ่อ อะไรดี ก็ฟาร์มไปเรื่อย ซีแบส สองจุดห้า กิโล ผมก็จะไปฟาร์มที่แกนลีฟแหละ หลังจากได้ เจ็ดพัน แต่เป็นคลิปหน้านะ มีคนใช้โทเทมเร่งเวลาจักรวาล หวังว่าเขาจะเปิดออโรรา ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมยังมีปลาดาบอยู่ แต่ที่ทะเลไม่ค่อยมีแมคคาเรลเลย แล้วก็ไม่มี bluefin tuna ด้วย bluefin tuna นี่ขายได้ราคาดี ผมอยากให้มันมีแบบปลาชะโดปลาช่อนแบบ ปลาชะโดปลาช่อนแล้วก็ปลาแบบ ปลา skipjack tuna แล้วก็หลังจากอัปเดตใหม่ อัปเดตไฮด้ามาแล้วผมก็เลยหวังว่ามันอยากมันอาจจะมีเกาะไทย เกาะไทยเป็นที่อยู่ของปลาพญาเอ้ยไม่ใช่ปลาพญานาค อันนั้นมันออฟฟิศ เป็นที่อยู่ของพญานาค แล้วก็จะมีพญานาคแบบพญานาคหนึ่งหัวกับพญานาคเจ็ดหัว ระดับแบบ secret กับ exotic โอเค เฮ้ย บาราคูด้า เฮ้ย ได้มาแล้ว ทูน่า คือผมเอากล้องลงไปในน้ำผมเลยรู้ว่าคือทูน่า เนี่ย bluefin tuna การค้นพบครั้งใหม่ แต่มัน drop ได้ยากอยู่นะ บาราคูด้า มาสิ บาราคูด้า บาราคูด้า อือเอาไม่ใช่แมคคาเรล ได้บาราคูด้าค่อนข้างบ่อยนะเนี่ย บาราคูด้าน้ำหนักสิบกิโลเลยเหรอ เมื่อเมื่อกี้ผมได้ อู้ amberjack albino ซะด้วย เป็น albino amberjack ตัวแรกก็ได้หายากเลย amberjack นี่มันคือทูน่านะ แต่มันเป็นทูน่ากระป๋อง ก็คือทูน่าราคาถูก มันมันก็คือมันคล้ายๆกับ skipjack แต่หน้าตาไม่คล้ายหรอก มันแค่มันแค่เป็นทูน่ากระป๋องเหมือนกัน โอเคปลากระพงหกกิโลเลยเหรอ ปลากระพงหกกิโล sea bass ดูหน่อยสิ ว้าว <laughs> ก็คือแบบผมไม่เคยแบบมานั่งดู sea bass แล้วก็ผมก็จะเอ่อหา sea bass ที่ใหญ่กว่าตัวเดิมก็คือตัวนี้ แล้วเรียบร้อยปลากระพงตัวใหม่ได้ไปแล้ว เออ ผมชอบแบบพวกโมเดลปลากระพง ปลาแบบแมคเคเรลในเกมนี้มาก ปลาแซลมอนด้วย เพราะผมแบบชอบอันกินปลาสามตัวเนี้ย แต่ปลากระพงนี่ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยกินหรือเปล่า แล้วผมอยากให้เกมนี้มีปลาดุกด้วย เฮ้ย yellowfin tuna ตัวโคตรใหญ่เลย น่าจะสัก เอ่อเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยโลจริงด้วยร้อยห้าจุดแปดโล ราคาดีไม่เท่าทูน่าครีบน้ำเงินหรอก แต่ในชีวิตจริงเนี่ยฉายาราราชาทูน่าทั้งคู่นะ แต่ทูน่าครีบน้ำเงินราชากว่า แล้วทูออมนึกว่าทูน่าครีบเหลือง อันนี้ amberjack แต่ก็ทูน่าเหมือนกันแหละ แต่หน้าตา amberjack มันแปลกๆไปหน่อยนะ มันไม่ค่อยเหมือนทูน่าในชีวิตจริงมันก็ไม่ค่อยเหมือนอยู่แล้ว มันคือทูน่า วิธีตีเบ็ดแบบเกม fish ก็คือการโยนเบ็ดแล้วลากเรือ แล้วโอ้ยเขาตามหาโบบี้บิ๊กกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย sea bass sea bass เอาไม่ถูกแล้ว sea bass แต่โชคดีที่เบ็ดเรามี resilience สิบ ไม่งั้นเราคงไม่ได้แน่นอนเอ้ยไม่ใช่ sea bass มันคือ clown bass ปลากระพงมงกุฎ ปลากระพงมงกุฎมาสิเออเรียบร้อย ปลา ปลา legend ตัวแรก เอ๊ะหรือว่าผมเคยตกได้ตัวนั้นอยู่ เมื่อเมื่อกี้ปลาวาฬสีน้ำเงินเกิดโอเค ไม่แน่ใจนะว่าจะพอซื้อหรือเปล่า ว่ายน้ำไปเลย ตอนเล่นเกมแรกๆทำไมมันเอ่อหลอดออกซิเจนมันลดช้าจัง นี่เลย clown bass สามกิโล ตัวเล็กนะเนี่ย โอเค ขายซีแวสตัวนี้เลย ราคาไม่ไม่บอกราคาเฉยเลย หรือว่าผมไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่า เออ เอาผมต้องเปิดสองอันนี้ด้วย อืม ผมก็ไม่ไปตั้งค่าอะไรนะ โอเค ช่างมันเถอะ แล้ว เอ่อ ปลา คลาวแบส เฮ้ย เกือบพันหนึ่งเลยเหรอ เกือบพันหนึ่งเลย ประมาณแปดร้อยเลยอะ ขายทั้งหมดดูหน่อย เกือบแล้ว เหลืออีกสองร้อย เอ่อ หรือว่าผมควรขายปลาแซลมอนตัวนี้ดี ไม่อะ โอเค เดี๋ยวผมไปตกปลา โอ้ เรือจม โอเค ตกปลาอีกไม่กี่ตัวก็น่าจะได้ เฮ้ย เรือ เรือมันขึ้นมานั่งเองเฉยเลย โอเค ตกปลา มันจะมีของอยู่หนึ่งอย่างที่ตอนที่เป็นผู้เล่นใหม่ต้องการมากๆ แต่เป็นผู้เล่นเก่าไม่ค่อยต้องการเลย ก็คือถังปลา ถังปลานี่มันแบบ มัน ถังปลามันดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ มันเป็นจุดฟาร์มเงินเลย เพราะว่ามันมีโอกาสได้บลูฟินทูน่าด้วย แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย ตอนที่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ๆ คือตอนได้ yellowfin tuna นี่ผมโคตรภูมิใจเลยนะ แต่ตอนหลังๆผมก็เริ่มไม่ค่อยภูมิใจเลยนะ แล้วภูมิใจก็เริ่มขึ้นมาตอนได้เมกาโลดอนตัวแรก โอเค ตกต่อเลย เอา เอา เบ็ด เบ็ด ไปไหน แล้วผมก็อยากให้เกม Fisch มันมีระบบตีเบ็ดอะเอาไว้ตกปลาแบบบางตัวแบบโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่อยู่นิ่งๆแล้วเขย่าอะ แบบนี้มันจะได้ปลาช่อนได้ยังไง ปลาช่อนกับไอโดอะ เออ ปลา มูลลี่ผมโคตรเกลียดตัวนี้เลย มันได้บ่อยมากๆ เฮ้ย เฮ้ย ได้ถัง ได้ถัง เฮ้ย ได้ถัง มาดูหน่อยซิว่าจะได้เป็นอะไร แล้ว แล้ว ทำไมเสียงผมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย โอเค ถัง ว้าว ได้อะไรมาเนี่ย ตัวนี้คือตัวอะไร ทำไมตัวมันเล็กจัง อะไรคือเป้า แล้วเนี่ย โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วผมจะมาตีเบ็ด ตีคอก โอเค นี่เลย ตีแม่คอก มาดูหน่อยสิว่าปลาอะไรจะกินเหยื่อ หวังว่าจะเป็นไอช่อนไอโด ไอช่อนไอโดจงมา ตีเบ็ดเลยนะนี่ นี่คือการตีเบ็ดสไตล์เกม fish โอเค amberjack จะตกไอช่อน เอา เอาแล้วผมมาอยู่ไหนเนี่ย amberjack น้ำหนักสาม โอเค ตอนนี้เราก็ถึงตรงนี้แล้ว เมื่อกี้ไปโผล่ตรงนั้นเนี่ย โอเค แล้วต่อไปเราก็จะไปขายปลา หวังว่าจะพอสำหรับราคาเบ็ดนะ ถ้าเป็นแบบพวกเรือเร็วๆนี่มันสามารถทำให้เราแบบพุ่งไปหัวกระแทกหินแล้วก็เอ่อหลบไปได้เลย แต่คนเรามันไม่ตาย โอเคเรียบร้อย เจ็ดร้อย เอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อย เจ็ดพัน เย้มาแล้วลูกจ้า เบ็ดอันนี้ที่ เบ็ดอะไรนี่ เบ็ดรีซิเลียสมาก เบ็ด steady ที่หนูอยากได้ นี่เลย เบ็ดนี้เรียกว่ามัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือค่า stat อะ อันพวกต่าง อันโชค โชคถือว่าพอใช้ได้ ควบคุมก็ใช้ได้ ความยืดหยุ่นนี่ดีเลย กิโลที่รับได้นี่ก็ดี ดีแบบดีมากๆ แต่ความเร็วล่ออันอันนี้แย่เลย หกลบหกสิบ ไม่ใช่หกสิบ โอเค ได้มาแล้ว steady rod โอเค งั้นจบคลิปเลย ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย ดูหน่อยสิ เราจะมา test ลอกกัน ชิว โอเค